เฮ้ยวันนี้ดูอะไรดีนะ มีเรื่องอะไรอ่ะเอ๊ะ มันนึกออกเลย โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะดูเลื่อนไปก่อน โอเคมา เราไปดูสิ่งที่เราอยากดูกัน มา ฮึบ เอ้านี่มันที่ไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ย อ้าวเพลง เฮ้ยโอเคกันไฟอารีนาสินะ ไหนโอเคไหนๆก็มาละไหนลองดูหน่อยสิ อืม เออมาดิมาดิไม่ ไม่มันเล่นไงเนี่ยเนี่ยเหรอเนี่ยแหละเนี่ยเป่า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 ปิ้ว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  มันยิงยังไงอ่ะ เฮ้ยยิงไม่เป็นละเออได้เฉยโอเคดีไป อืมเพราะว่าผมรู้แล้วมันต้องกดไอ้อันนี้ถ้าเราเล่นในโทรศัพท์มันไม่สะดวก ไม่เป็นไรยิงไปยิงยิงยิงเอา กดยิงไงวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยกดยิงเออ